นี่เลยโอ้โห
นี่ครับ ถ้า
เป็นแถบเลยครับผม
ครับ
โอ้มืออาชีพมากครับนี่เลยฮะกับความชำนาญนะครับอลูมิเนียมไม่ยากนะครับทำอลูมิเนียมไม่ยากปรึกษายูนิแมนนะครับปรึกษาพวกเราได้นะครับ
เนี่ย ครับ
ยินดีแนะนำนี่คือขั้นตอนของการเคาะ นะฮะนี่เลยเคาะให้ร่วนเคาะให้ร่วนเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปเคาะให้ร่วน นี่นะครับ
ครับ
แน่นอนละแล้วพี่เขาจะลอกนะฮะนานเลย สุดยอดครับพี่ชนะครับ
ครับผม
RYK คลองสวน100 ปี
ครับผมครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
นี่นะฮะมีความชำนาญนะครับ
ครับ
สุดยอดมากฮะจะมีเป็นกระจกนะครับขออนุญาตนะครับผมพี่เชิญหน่อยจะมีเป็น
กระจกเขาเรียกกระจก temper นะครับมันจะ
นี่เลยครับผม
แตกเหมือนกระจกนิรภัยนะครับซึ่งมันจะแตกออกมาเป็นเม็ดๆนะครับซึ่งมันติดอยู่กับกาวเอาออกยากครับถ้าเราไม่ศึกษาวิธีการเอาออก
นี่นะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะ
นะครับแต่เรามีวิธีการที่ดีสามารถเอาออกได้ง่ายขึ้น
นี่เลย ครับกับอลูมิเนียมฉากที่ได้มาจากไหนครับพี่ชนะตัวนี้
อันนี้เป็นป้ายโฆษณานะครับที่ติดตั้งในปั๊มนะครับต่างๆนะครับเขาเรียกว่าป้าย
นะฮะ ครับ
กระจกนะครับกรอบอลูมิเนียม
กระจกกรอบอลูมิเนียมนะครับที่ เป็นอลูมิเนียมฉากที่เรานำมาทำให้ได้มาตรฐานอย่างที่ผู้ใช้ต้องการนะครับ ให้ทุกอย่างเป็นอลูมิเนียมที่มีคุณภาพดีที่สุดใช่ไหมครับพี่ชนะ
ใช่ครับเนี่ยครับอย่างเงี้ย
นะครับกับ RYK ของสวน100 ปี ฝากกันไว้เลยยูนิแมน กูรูอลูมิเนียม
กูรูอลูมิเนียม